สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยนะคะ วันนี้นะคะบีจะมาแนะนำผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางแบรนด์ดังค่ะ เป็นแบรนด์ที่ตอนนี้กระแสมาแรงมากๆ แล้วก็เป็นแบรนด์ที่มีเครื่องสำอางให้เลือกใช้เยอะมากๆเลย นางมีชื่อแบรนด์ว่า Beauskin Thailand ค่ะ เป็นแบรนด์ที่เพื่อนๆหลายๆคนอาจจะเคยใช้กันอยู่แล้ว แล้วก็รู้จักกันเป็นอย่างดีนะคะ วันนี้บีก็มีนะคะสองนางในดวงใจค่ะนะคะที่อยากจะมาแนะนำให้กับเพื่อนๆนะคะที่ยังไม่รู้จักกับแบรนด์นี้ไปลองใช้กันดูค่ะ และสินค้าตัวแรกนะคะที่บีอยากจะแนะนำค่ะ ก็จะเป็นแป้งฝุ่นผสมรองพื้นแล้วก็มีสารป้องกันผิวของเราจากแสงแดดด้วย ตัวนี้นะคะต้องบอกเลยว่าเป็นแป้งที่ช่วยนะคะลดอาการระคายเคืองของผิวหน้า แล้วก็ช่วยควบคุมความมันนะคะบนผิวหน้าของเราได้เป็นอย่างดี สามารถดูดซับนะคะความมันส่วนเกินบนใบหน้าระหว่างวันได้ด้วย และที่สำคัญนะคะตัวแป้งตัวนี้ค่ะนะคะบางเบาไม่หนักหน้า ทาไปแล้วนะคะจะทำให้ผิวหน้าของเรานั้นขาวผ่องเนียนนะคะกระจ่างใสอย่างเป็นธรรมชาตินะจ๊ะ ชอบมากตัวนี้นะคะ ก็ไปหามาลองกันได้นะคะ แล้วก็อีกหนึ่งตัวสุดท้ายค่ะ เป็นตัวนี้เลยนะคะ Lip Gloss Crystal นะคะ Shining Lip Gloss นั่นเองค่ะ ตัวนี้เป็น Lip Gloss ที่ช่วยเติมสีปากให้ดูแจ่ม แล้วก็ทำให้ปากของเรานั้นดูชุ่มชื่น แวววาวน่าสัมผัสนั่นเองนะจ๊ะ ตัวนี้ติดทนนานตลอดทั้งวันนะ ทาครั้งเดียวเอาอยู่